ช่องรักกันทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลาพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของครูอังคณาวันที่4สิงหาคม2568แนวทางลาพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวันนี้4 7 0จับวิน47 70และ40ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ